Matichon Podcast.
Matichon Podcast สะพานแห่งกาลเวลา ดนตรีกับการแพทย์ โดยไพรัตน์ พงศ์พานิช ในยามที่จิตใจเรากำลังหดหู่อยู่กับสารพัดสิ่งรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมือง หรือโศกนาฏกรรมที่ไม่น่าจะเกิดขึ้น แต่กลับเกิดขึ้นอย่างน่าเศร้า ที่อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา การหันหน้าเข้าหาดนตรีเสียงเพลง เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดทางหนึ่ง การบำบัดด้วยเสียงดนตรีไม่ใช่เรื่องใหม่ในทางการแพทย์ แต่ใช้กันมานานแล้วในหลายๆทางด้วยกัน จิตแพทย์ใช้ดนตรีบำบัดจิตใจผู้ป่วย แพทย์ใช้เสียงเพลงช่วยฟื้นฟูผู้ป่วยจากภาวะสโตรก มีบางกรณีที่ใช้ดนตรีเพื่อบรรเทาความเจ็บปวดด้วยซ้ำไป แต่การใช้ดนตรีประกอบในการผ่าตัด ถือเป็นการบุกเบิกการประยุกต์ใช้แนวใหม่ที่ต่างออกไปจากการใช้ดนตรีเพื่อการบำบัดที่แล้วๆมาอย่างใหญ่หลวง ที่สำคัญก็คืองานวิจัยล่าสุดยังบ่งชี้ด้วยว่าการใช้ดนตรีในระหว่างการผ่าตัดได้ผลดีเสียด้วย รายงานผลการศึกษาวิจัยดังกล่าวนี้เป็นของทีมวิจัยจากวิทยาลัยการแพทย์เมาลานาอาซาดกับโรงพยาบาลโลก นายกในกรุงนิวเดลีประเทศอินเดีย ตีพิมพ์เผยแพร่ในวารสารวิชาการดนตรีและการแพทย์ The Journal Music and Medicine และได้ชื่อว่าเป็นประจักษ์พยานที่แน่นหนาแข็งแรงที่สุดเท่าที่เคยมีมา ที่แสดงให้เห็นว่าการใช้ดนตรีประกอบระหว่างการผ่าตัดนั้น อำนวยให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีต่อตัวผู้ป่วยเองได้ งานวิจัยชิ้นนี้มุ่งเน้นไปที่การทดลองในกระบวนการผ่าตัดที่เรียกขานกันในแวดวงการแพทย์ว่า Laparoscopic Cholecystectomy ซึ่งเป็นกระบวนการผ่าตัดมาตรฐานเพื่อกำจัดนิ่วในถุงน้ำดี อันเป็นการผ่าตัดที่ใช้เวลาสั้นๆ ปกติแล้วไม่เกิน1ชั่วโมง และต้องการให้ผู้ป่วยฟื้นตัวได้ดี เร็วแบบรวดเดียวจบ ดร.ฟารา ฮุสเซน วิสัญญีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ และเป็นนักดนตรีบำบัดที่เป็นหัวหน้าทีมวิจัยที่ว่านี้ ระบุว่าการวิจัยครั้งนี้อยู่บนสมมติฐานที่ว่าหากผู้ป่วยได้รับเสียงดนตรีไปด้วยในระหว่างการผ่าตัด ก็จะตกอยู่ในสภาพที่ดีกว่าหลังการผ่าตัดแล้วเสร็จ ทั้งในแง่ของความรู้สึกและความเจ็บปวด ในกระบวนการผ่าตัดทั่วไป แพทย์จะใช้วิธีการวางยาสลบ ควบคู่กับการใช้ยาชาเพื่อบล็อกช่องท้องของผู้ป่วย แต่ถึงแม้ผู้ป่วยจะตกอยู่ในสภาวะสลบไม่รู้สึกตัว ร่างกายกลับไม่ได้สลบตามไปด้วย และมีปฏิกิริยาตอบโต้หลายอย่างเกิดขึ้น อัตราการเต้นของหัวใจเร่งเร็วขึ้น ฮอร์โมนในร่างกายสูบฉีด ความดันเลือดพุ่งสูงขึ้น การตกอยู่ในภายใต้สภาวะเครียดดังกล่าว ส่งผลให้การฟื้นฟูหลังการผ่าตัดช้าลง และอาการอักเสบย่ำแย่ลงตามไปด้วย แพทย์ผู้เชี่ยวชาญระบุว่า ภาวะเครียดที่ว่านี้บางทีอาจเกิดขึ้นกับผู้ป่วยตั้งแต่ขั้นตอนเริ่มต้น คือการดมยาด้วยซ้ำไป เพราะกระบวนการดังกล่าวเริ่มด้วยการสอดท่อเข้าไปทางหลอดลมเพื่อให้ยาสลบ โดยเฉพาะยาพวกโปรโพฟอลและเฟนทานิล ทีมวิจัยต้องการดูว่าการให้ผู้ป่วยรับฟังเสียงดนตรีตั้งแต่เริ่มต้นกระบวนการผ่าตัด สามารถช่วยลดปริมาณยาทั้งสองตัวลงได้หรือไม่ เพราะปริมาณยาที่ลดลงหมายถึงการฟื้นตื่นที่เร็วขึ้น ทำให้สัญญาณชีพนิ่งและลดผลข้างเคียงลง ทีมวิจัยใช้เวลานาน 11 เดือนทดลองกับผู้ป่วย 56 ราย ระหว่าง 20 จนถึง 45 ปี ที่จำแนกแบบสุ่มออกเป็น 2 กลุ่ม ทั้ง 2 กลุ่มได้รับยาในระหว่างกระบวนการดมยาเหมือนกัน ประกอบด้วย ยา 5 ตัว คือ ยาป้องกันการคลื่นไส้อาเจียน ยากล่อมประสาท เฟนทานิล โปรโพฟอล และยาคลายกล้ามเนื้อ และทั้งสองกลุ่มได้รับหูฟังที่มีเทคโนโลยีตัดเสียงรบกวนไปสวมไว้ตลอดตั้งแต่แรกเหมือนกัน แต่เพียงกลุ่มหนึ่งไม่มีเสียงดนตรี และอีกกลุ่มจะได้ยินเสียงดนตรี คือการบรรเลงฟลุตหรือไม่ก็เปียโนไปด้วย ขึ้นอยู่กับว่าผู้ป่วยจะเลือกฟังฟลุตหรือเปียโน ดร.ฟารา ฮุสเซน ระบุว่าแม้ว่าผู้ป่วยจะอยู่ในภาวะสลบไม่รู้สึกตัว แต่จิตใต้สำนึกยังมีบางส่วนที่ทำงานอยู่ และความสามารถในการได้ยินยังคงทำหน้าที่อยู่โดยตลอด ภายใต้ภาวะไม่รู้สึกตัวนั้น ผลลัพธ์ที่ได้ในการทดลองดังกล่าวน่าทึ่งมาก กลุ่มผู้ป่วยที่ได้รับฟังเสียงดนตรีไม่เพียงต้องการโปรโพฟอลและเฟนทานิลน้อยกว่าอีกกลุ่มเท่านั้น ระดับของคอร์ติซอลหรือฮอร์โมนเครียดก็ต่ำกว่า และระดับความดันโลหิตก็อยู่ภายใต้การควบคุมได้ดีกว่าตลอดกระบวนการผ่าตัด ผู้เชี่ยวชาญอธิบายเพิ่มเติมว่า เห็นได้ชัดว่าสมองในส่วนที่เกี่ยวกับการฟังยังคงทำหน้าที่อยู่ในสภาวะไม่รู้สึกตัว ผู้ป่วยอาจจำเสียงดนตรีหรือเพลงที่ได้ฟังไม่ได้ แต่สมองกลับรับรู้และบันทึกไว้ได้ ข้อเท็จจริงดังกล่าวสะท้อนให้เห็นถึงสิ่งที่เรียกว่าภาวะตื่นรู้ระหว่างการผ่าตัด ซึ่งแต่เดิมได้แต่รับรู้สิ่งที่ก่อให้เกิดความเครียดในสภาวะหมดสติ แต่เสียงดนตรีเปลี่ยนสิ่งที่รับรู้ดังกล่าวให้กลายเป็นประสบการณ์เชิงบวก ซึ่งส่งผลให้ผู้ป่วยได้รับตัวยาลดลง การฟื้นตัวหลังการผ่าตัดเร็วขึ้น นั่นคือแม้ร่างกายและจิตใจตกอยู่ในสภาวะหลับ เสียงดนตรีก็ยังสามารถเริ่มต้นการบำบัดได้นั่นเอง
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ